ใครกำลังมองหาบุฟเฟ่หมูกระทะ ชาบู ปิ้งย่างแบบจัดเต็ม ไม่จำกัดเวลาแถมซีฟู้ดสดๆ แบบสดแบบนี้ครับทุกคน <laughs> ตักเองได้จากบ่อแถมราคาสบายกระเป๋าต้องที่นี่เลยครับ Big Big อัษฎาธร299 เท่านั้น ราคานี้รวมน้ำดื่มแล้วนะครับ ได้ทั้งหม้อชาบู เตาปิ้งย่าง จะสายหมูกระทะหรือสายซีฟู้ดสายแข็งจากไหนมาก็จัดได้แบบไม่อั้นครับรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นวันจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์บุฟเฟ่สุดคุ้มที่นี่ครับ ที่ Big Big อัษฎาธรครับ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่านวันอยากจะพาน้องๆไปเลี้ยงส่งหลังจากฝึกงานเสร็จครับ แล้วกำลังจะหาที่ที่คุ้มๆ แบบอยู่ได้ยาวๆ คุยได้ยาวๆแหม่แล้วก็ต้องบอกว่า Big Big อัษฎาธรตอบโจทย์เหลือเกินครับ ร้านน่ะอยู่ตรงที่เดิมของร้านทะเลไทยนะครับ แต่มาคราวนี้มาโฉมใหม่ใหญ่กว่าเดิม จุดเด่นที่นี่คือราคาครับ เดี๋ยวให้ดูราคาก่อนนี่ 299 เท่านั้นที่สำคัญราคาเนี่ยได้ 2 เตาใน 1 โต๊ะเลยนะครับ จะปิ้งย่างหรือชาบูก็ได้ ชาบูมีให้เลือกทั้งน้ำใสน้ำดำครับ ถูกใจสายซุปแน่นอนครับ แต่ที่เด็ดสุดๆคงไม่พ้นเรื่องของซีฟู้ดครับ สดมากๆครับทุกคน สดแบบนี้ครับโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำเป็นๆตักจากบ่อครับใครน็อกเป็นใครจัดการเป็นแนะนำเลยครับนะว่านะรอกินอย่างเดียว <laughs> ใครที่ชอบกุ้งเด้งๆเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ นี่ยังไม่นับปูม้า หอยแครงหอยนางรมหมึกเปรูหมึกกรอบหมึกวงแมงกะพรุนโอ้โหอีก 14 เมนูสุดมากๆครับ14 เมนูเนี่ย <laughs> ยังไม่รวมหมูไม่รวมเนื้อนะครับ ของปิ้งย่างอีกกว่า 20 รายการบอกเลยว่ารายการอาหารที่เนี่ยเด็ดมากครับทุกคน มาดูเตามั้งครับ เตาที่นี่ก็เป็นแบบเตาถ่านนะครับ และไม่ต้องกลัวไฟจะมอดจะหมดนะครับ มีการเติมให้แบบนี้อยู่ตลอดด้วยครับ บอกเลยว่าเพลินๆยาวๆครับ ที่สำคัญ <laughs> อย่างที่บอกครับไม่จำกัดเวลาครับโหสุดมากๆ และถ้าใครกลัวว่ามาคนเดียวเขาจะคิดเพิ่มไม่คิดเพิ่มด้วยนะครับสำหรับเด็กๆ สูงไม่เกิน 130 เซนนี่ก็ครึ่งราคาเพียง 159 เท่านั้นครับ คุ้มสุดๆครับมาพูดถึงพิกัดมั่งพิกัดของร้านอยู่ที่ถนนอัษฎาธรครับใกล้แจ่งศรีภูมิครับที่จอดรถก็จอดบริเวณนี้เลยครับ <laughs> ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 4 โมงถึงตี 4นะครับเอาเลยครับบอกเลยว่าไม่มีจำกัดเวลาฉะนั้นนั่งกันให้ยาวๆไปเลยครับบอกเลยวันที่นวันพาน้องๆไปเลี้ยงเนี่ยนวันกลับแต่4 ทุ่มแล้วครับน้องๆนั่งถึงตี 1 <laughs> สุดมากครับ สิ่งที่นวันประทับใจครับนี่แหละครับ จุ้งครับโอ้โหอาหารทะเลสดๆครับหรือจะเป็นเนื้อครับเมนูเนื้อก็เด็ดครับจะจุ่มแบบนี้ครับหรือจะมาเซตแบบหมูกระทะแบบนี้ครับโอ้โห น้ำจิ้มครับ มาถึงร้านหมูกระทะไม่พูดถึงน้ำจิ้มไม่ได้น้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลากหลายครับเด็ดมากๆครับอีกนิดนึงครับพูดถึงอาหารทะเลบ้าง <laughs> หอยนางรมที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแกะมาให้เรียบร้อยแบบนี้แหละครับ ตัวโตๆฉ่ำๆไม่รู้ทำราคานี้ได้ยังไง <laughs> ทุกคนอยากให้ไปลองกันนะครับบอกเลยว่าความคุ้มเนี่ยที่1ครับรสชาติก็เกินราคาความคุ้มค่าไปเยอะเลยครับใครกำลังมองหาบุฟเฟ่ซีฟู้ดหมูกระทะปิ้งย่างกินไม่ต้องรีบไม่จำกัดเวลาอิ่มคุ้มๆเนี่ย Big Big อัษฎาธรนะคือคำตอบที่คุณตามหาแน่นอนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ